โอเคครับ มาออกแบบ portfolio กันดีกว่านะครับ ไฟล์ new ส่วนใหญ่จะเป็น เอ สี่ เนาะ โอเค เอ สี่ ตัวนี้นะครับ ลืมเปิดโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งขึ้นมา โอเค ทีนี้สีที่ผมจะใช้นะครับ ไฟล์ Open ก่อนอ่าผมจะเอาสีประมาณนี้นะครับ <coughs> เดี๋ยวนี้นะนะครับ นี่ มันเป็นสีที่เขาจัดเรียงมาแล้วว่าเวลาอยู่ด้วยกันมันมันดูดีอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเค ทีนี้ผมจะดูดสี อันดับแรกดูดสีก่อนเครื่องมือนี้นะฮะ เครื่องมือดูดสีนะ อ่า New Layer ขึ้นมา แล้วก็เลือกที่ถังสีครับผม แล้วถังสีตัวนี้นะ สาดมันเข้าไปนะครับ แบบนี้นะ ทีนี้ผมจะใส่ลูกเล่นนิดนึงนั่นคือ double click ก่อนนะครับ Gradient Overlay อ่า จะสังเกตเห็นว่ามันค่อยๆแบบว่าไล่เฉดสีเนาะ อ่า ประมาณนี้นะครับ อ่า ผมจะให้มันไล่ตั้งแต่ด้านล่างไปถึงด้านบนนะฮะ ถ้าคุณผู้ชมจะเปลี่ยนสีคือเปลี่ยนตรงนี้นะครับ สมมติว่าคุณใช้ Gradient Overlay ออกมาแล้วมันไม่ใช่สี อ่า สีเทา สีเทาดำแบบผมก็นี่ฮะ เปลี่ยนตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกปุ๊บปุ๊บ อ่า สีเทาก่อนหนึ่งนะฮะ โอเค แล้วก็อีกด้านหนึ่งเห็นไหม ตรงนี้ ดับเบิลคลิกปุ๊บปุ๊บ เราก็ใส่เป็นสีดำๆไปนะฮะ อ่า ประมาณนี้นะ อ่ะ ผมเอาประมาณนี้นะครับ อ่า โอเค อ่า เสร็จแล้วผมจะ new layer ขึ้นมาก่อน ใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ เลือก เลือกเป็นสี่เหลี่ยมนะ เครื่องมือตัวนี้ คลิกแช่ไว้ แล้วก็เลือกเป็นสี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับ แล้วผมก็จะลากมาแบบนี้ อ่า ผิด โอ้ เลือกสี่เหลี่ยมก่อนฮะ นี่ ตัวนี้ เออ แล้วก็ลากลงมา อ่า ประมาณนี้ ให้มันสัดส่วนมันพอดีนะครับ เสร็จแล้วปล่อยฮะ ปึ๊บ โอเค แล้วก็ อ่า ตัว ตัวขอบไม่ต้องใส่นะครับ เนี่ยฮะ ตรงนี้คือใส่สีด้านในนะ ตรงนี้คือใส่สีขอบ สีขอบผมไม่ได้ใส่นะครับ ส่วนสีด้านในก็ ดับเบิลคลิกเหมือนเดิม ดับเบิลคลิกตรงนี้นะฮะ ตรง layer ตรงนี้นะ ดับเบิลคลิก แล้วก็เลือกที่ gradient overlay นะครับ เสร็จแล้วเราปรับ ลองลองปรับ angle ดูฮะ คุณผู้ชม เนี่ย อ่า เห็นไหม สีมันจะไล่ระดับตัดกันนั่นเองนะครับ ทีนี้ผมจะทำให้มันมีมิติขึ้นด้วยการใส่ drop shadow คือใส่เงานะครับ drop shadow อ่า คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นด้านล่างนะ เห็นไหมฮะ นี่ฮะ drop shadow เห็นไหมเนี่ย ลองปรับปรับดูฮะ อ่ะผมเอาประมาณนี้อ่ะคลิกโอเคไป หลังจากนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวผมปรับให้มันพอดีพอดีกันทั้งสองหน้านะอ่ะอันนี้น่าจะพอดีแล้วทีนี้ผมจะเอาสีนี้นะครับ ผมจะเอาสีนี้นะนี่ฮะโอเค ไปที่ Polygon Lasso Tool ครับตัวนี้นะ แล้วคุณก็คลิกนะครับผมจะเอาสีมันตัดกันแบบนี้นะครับผมจะเอาสีตัดตัดมาเลยแบบนี้นะครับปึ๊บด้านล่างก็จะประมาณนี้ อันนี้คือกะเอาเลยนะฮะเสร็จแล้วเราก็ไปคลิกจุดเริ่มต้นนะครับมันก็จะเป็นเส้น selection แบบนี้ผมจะพาดมาเลยนะคุณผู้ชมนี่ฮะเสร็จแล้วก็ new layer ขึ้นมาครับปึ๊บดูดสีก่อนดูดสีเอ่อเอาสีนี้นะครับเสร็จแล้วสาดเข้าไปปึ๊บเรียบร้อยฮะกด Ctrl D ออกนะปึ๊บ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 อ่าเช็คงานอีกครั้งหนึ่งอ่าผมพอใจแล้วนะครับสมมติว่าผมพอใจแล้วทีนี้อันดับต่อไปก็คือจะใส่อ่าเลือกเป็นวงกลมก่อนตัวนี้ตัวนี้นะฮะจะใส่รูปแล้วนะครับตอนนี้คือขั้นตอนของการใส่รูปนะโอเคกดชิปค้างไว้ด้วยมันถึงจะกลมนะครับคุณผู้ชมถ้าไม่กดชิปค้างไว้มันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะกดชิปค้างไว้ด้วยนะครับโอเคปล่อยฮะปึ๊บอ่าประมาณนี้แล้วกันเนาะอ่าเดี๋ยวไม่เห็นภาพกันอ่าสีจากสีนี้ผมเปลี่ยนเป็นสีอื่นแล้วกันนะครับถึงจะได้เห็นชัดๆแต่สีขอบผมจะเอาสีเดียวกันนะครับสีเดียวกันกับตัวนี้นะอ่ากดที่เลือกสีครับผมแล้วก็ดูดสีมาเลยปึ๊บนี่แล้วก็เลือกความหนาของขอบครับตัวนี้ สิบจุดแปดสี่ อะไรพวกนี้อ่าประมาณนี้แล้วกันเสร็จแล้วผมจะใส่ Drop Shadow ด้วยการ double click ใส่ Drop Shadow ครับปึ๊บอ่าอ่าให้มันดูมีมิติมากขึ้นเสร็จแล้วผมจะเอารูปที่ผมทำไว้เนาะตัวนี้ลากเข้ามานะครับอ่าเสร็จแล้วกด Alternate ครับกด Alternate จะสังเกตเห็นว่ารูปอยู่ layer ด้านบนใช่ไหมไอ้วงกลมที่เราทำเมื่อกี้อยู่ layer ด้านล่างนะครับกด Alternate จากรูปมือนะสังเกตที่ layer นะตรง layer มันก็จะเปลี่ยนนะครับอ่านี่ฮะปึ๊บเห็นไหมกดหนึ่งครั้งเรียบร้อยครับรูปของเราก็จะไปอยู่ในวงกลมแล้วแล้วก็ Ctrl T ขยายให้ใหญ่ขึ้นนะนี่รูปเราสมมติว่าเป็นรูปคุณผู้ชมเองนะครับเสร็จแล้วทำอย่างไรต่อ New Layer ขึ้นมาแล้วก็พิมพ์เลยฮะ portfolio อ่าผมเอาเป็นสีขาวแล้วกันอ่าลืมมันสะกดยังไงนะผมลืมอีกแล้วอ่า P O portfolio ประมาณนี้ ต่อมาก็จะแฟ้มผลงานเนาะ แฟ้มผลงาน แฟ้มผลงาน อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ด้านล่าง ด้านล่างก็ใส่ชื่อเนาะ ชื่อนามสกุลไว้ นายกรกฎแล้วกันนะครับ กรกฎ มุทิดาแล้วกัน อ่า นายกรกฎมุทิดา อ่า ประมาณนี้เนาะ นายกรกฎมุทิดา โรงเรียน โรงเรียน วัดดอนหวายวิทยาแล้วกันนะครับ วัดดอนหวาน อ่า วัดดอนหวานก็ได้ วัดดอนหวานก็ได้ อ่า เสร็จแล้วมันก็จะมีโรงเรียนภาษาอังกฤษใช่ไหม W A T D O N W A N S C H O O L อ่า วัดดอนหวานสคูล อาจจะทำตัวเล็กลงก็ได้ฮะ อ่า ส่วนถ้าจะทำเบอร์โทรล่ะ T E L T E L ศูนย์ แปด ห้า หก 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 ประมาณนี้ ประมาณนี้ อ่า คร่าวๆนะครับ แล้วก็ใส่อีเมล ตึ๊ด at hotmail dot com <laughs> ลองดู อ่า คร่าวๆนะครับ คร่าวๆ ก็ทำคร่าวๆ ผมวาง layer ให้นะครับ วางประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้ว เห็นไหมคุณผู้ชม ง่ายไหมฮะ นะ ลองไปทำกันดูนะครับ คุณผู้ชม ก็ออกแบบปก portfolio ให้ดูดีเนาะ ให้ดูดี ให้ดูเก๋ ให้ดูเท่ในการไปสมัครงานหรือว่ายื่น อ่า ยื่น ยื่นเรียนต่อนะครับ มหาวิทยาลัยนะครับ โอเค ฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คุณผู้ชม สวัสดีครับ